ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็มาเจอกันเป็นประจำนะครับ ผมก็จะมีสูตรหวยนะครับ มาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมีสูตร 2 ตัวบนนะครับ ชุดเดียวนะครับ ก็จะมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ สูตร 2 ตัวบนสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่ นะครับ ผมคำนวณย้อนหลัง 3 งวดนะครับ เป็นสูตรระยะสั้น ก็ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ผมในการคำนวณสูตรนี้นะครับ เราก็จะใช้หลักหมื่นนะครับ บวกกัน 3 ครั้งนะครับ บวกหน่วยบน 3 ครั้งนะครับ แล้วก็บวกด้วย 3 คงที่นะครับ อันนี้ก็คำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับ ต่อไปนะครับ หลักพันบวกกัน 3 ครั้งนะครับ บวกหน่วยบน บวก 10 ล่าง บวก 10 ล่าง 2 ครั้งนะครับ แล้วก็บวกด้วย 1 คงที่ นะครับ อันนี้ก็คำนวณหาผลลัพธ์ในหลักหน่วย นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับการคำนวณนะครับ <coughs> นะครับ ก็เริ่มจากงวดที่ออก 386 372 นะครับ เลขล่าง 2 ตัวล่างนะครับ ก็คือ 38 นะครับ หลักหมื่นบวกกัน 3 ครั้งนะครับ ก็คือเลข 8นะครับ บวกในบน 3 ครั้งก็คือเลข 2 นะครับ แล้วก็บวกด้วย 3 คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก 10 นะครับ2บวก2บวก2ขออภัยนะครับ8 8บวก8บวก8บวก2บวก2บวก2บวก3นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก 10 นะครับก็คือ 33 นะครับ เราก็จะได้เลข 3 นะครับมาในหลัก 10 ต่อไปนะครับหลักพันบวกกัน 3 ครั้งนะครับ ก็คือเลข 6 นะครับบวกหน่วยบน1ครั้งก็คือเลข2บวก10ล่าง2ครั้งก็คือเลข3นะครับแล้วก็บวกด้วย1คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วย นะครับ6บวก6บวก6บวก2บวก3บวก3บวก1นะครับผลลัพธ์ก็คือ27นะครับ เราก็จะได้เลข7นะครับมา ในหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ2ตัวครบนะครับ ทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยนะครับผม ผลที่ออกนะครับ2ตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ3 7นะครับ เลข3ก็เข้าหลัก10นะครับ เลข7ก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับก็คือ3 7ชุดเดียวนะครับ <coughs> ต่อไปนะครับในงวดต่อไปนะครับผม นะครับหลักหมื่นนะครับบวกกัน3ครั้งก็คือเลข4นะครับบวกหน่วยบน3ครั้งก็คือเลข7นะครับบวกด้วย3คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10นะครับ4บวก4บวก4บวก7บวก7บวก7บวก3นะครับผลลัพธ์ <coughs> ก็คือ36นะครับ เราก็จะได้เลข6นะครับมาในหลัก10นะครับ ต่อไปนะครับหลักพันบวกกัน3ครั้งก็คือเลข5นะครับบวกในบน1ครั้งก็คือเลข7บวก10ล่าง2ครั้งก็คือเลข9นะครับ แล้วก็บวกด้วย1คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับใน หลักหน่วยนะครับ5บวก5บวก5บวก7บวก9บวก9บวก1นะครับผลลัพธ์ก็คือ 41นะครับ เราก็จะได้เลข1นะครับมาในหลักหน่วย นะครับผม ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ2ตัวครบนะครับทั้งหลัก10และก็หลักหน่วย นะครับในงวดนี้นะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวบนในงวดนี้ก็คือ6 1นะครับ เลข6ก็เข้าหลัก10ตรงๆนะครับเลข1ก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับก็คือ6 1ชุดเดียวนะครับ ต่อไปนะครับในงวดต่อไปนะครับ <coughs> หลักหมื่นนะครับบวกกัน3ครั้งก็คือ เลข3นะครับ บวกหน่วยบน3ครั้งก็คือเลข1นะครับแล้วก็บวกด้วย3คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10นะครับ3บวก3บวก3บวก1บวก1บวก1บวก3นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ15นะครับเราก็จะได้เลข5มาในหลัก10นะครับ ต่อไปนะครับหลักพันบวกกัน2ครั้งก็3ครั้งนะครับผม นะครับก็คือเลข2นะครับบวกหน่วยบน1ครั้งก็คือเลข1นะครับบวก10ล่าง2ครั้งก็คือเลข5นะครับ แล้วก็บวกด้วย1คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ2บวก2บวก2บวก1บวก5บวก5บวก1นะครับผลลัพธ์ ที่ได้ก็คือ18นะครับเราก็จะได้เลข8นะครับมา ในหลักหน่วย นะครับก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ2ตัวครบนะครับทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยนะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ5 8นะครับ เลข5ก็เข้าหลัก10ตรงๆนะครับเลข8ก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับก็คือ58ชุดเดียวนะครับ นะครับผมสูตรนี้นะครับก็ทำย้อนหลัง3งวด นะครับเป็นสูตรระยะสั้น ก็ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับบางทีก็พูดผิดพูดถูกนะครับบางทีก็หลงหน้าหลงหลังนะครับ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็จะมีสูตรหวยนะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นประจำนะครับ ต่อไปนะครับ งวดประจำวันที่16ธันวาคม นะครับพ.ศ. 2564 นะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับ หลักหมื่นบวกกัน3ครั้งนะครับก็คือเลข7นะครับบวกในบน3ครั้งก็คือเลข8นะครับ แล้วก็บวกด้วย3คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10นะครับ7บวก7บวก7บวก8บวก8บวก8บวก3นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ48นะครับ เราก็จะได้เลข8นะครับมา ในหลัก10ต่อไปนะครับ หลักพันบวกกัน3ครั้งก็คือเลข7นะครับบวกในบน1ครั้งก็คือเลข8บวก10ล่าง2ครั้งก็คือเลข8นะครับแล้วก็บวกด้วย1คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ7บวก7บวก7บวก8บวก8บวก8บวก1นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ46นะครับ เราก็จะได้เลข6นะครับมาในหลักหน่วย นะครับผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ4 2ตัวครบนะครับ <laughs> ทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยนะครับผม นะครับก็คือ86นะครับ ก็ รอลุ้นนะครับ รอผล ในงวดวันที่ 16 ธันวาคมนะครับ พ.ศ. 2564 นะครับ 8668 นะครับ จะมาหรือไม่นะครับ จะเข้าหรือไม่เข้านะครับ ก็เป็นเพียงการ คาดคะเนนะครับ ก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับ ก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับ ก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน FC ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ